มีเงินให้ 200,000เนี่ยระหว่างกระเป๋าแบรนด์เนมที่ชอบ1ใบกับรถอีโก้คาร์น้องจะเลือก
ก็เป็นแฟชั่นผู้หญิงเป็นเรื่องปกติ
ก็อาจจะมีบางใบที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้ว
มันเป็นไลฟ์สไตล์อยู่แล้ว ผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเป็นส่วนใหญ่
มีเงินให้ 200,000เนี่ยระหว่างกระเป๋าแบรนด์เนมที่ชอบ1ใบกับรถอีโก้คาร์น้องจะเลือกอะไร
เลือกกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ เราก็ขับรถอยู่แล้วกระเป๋าแบรนด์เนมมันก็จะช่วยแบบเสริมลุคเราด้วยอะไรแบบนี้ ก็เป็นแฟชั่นผู้หญิงเป็นเรื่องปกติปกติ
ปกติ
ก็เลยดีกว่าไปขายต่อที่เต็นท์
ลูกเจ้าของเต็นท์มาเองนะครับ
ลูกเจ้าของเต็นท์เนี่ยค่ะถ้าเกิดตอบกระเป๋าแม่อาจจะด่า
แม่อาจจะด่า
ได้
อีโคคาร์มือสองแล้วกัน เดินทางไปไหนก็ได้ เป็นคนรักอิสระ ที่จริงกระเป๋าแบรนด์เนมก็ชอบเหมือนกัน ตอนนี้รู้สึกว่ารถได้ใช้มากกว่า ชอบ YSL Chanel ก็อาจจะมีบางใบที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้ว ตอนนี้อยากได้อีโคคาร์มากกว่า
แบรนด์เนมค่ะ อยากได้ค่ะ ชอบเคยดูบ้าง ไม่อยากได้รถ
ไม่อยากได้รถ
เลือกซื้อแบรนด์เนมครับ มันเป็นไลฟ์สไตล์อยู่แล้ว ผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเป็นส่วนใหญ่เนาะ ก็เลยไม่ได้ต้องการรถในการเดินทาง
เลือกเป็นแบรนด์เนมเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันสามารถทำราคาได้ ส่วนรถหนูขับไม่เป็นขับไม่เป็น
ขับไม่เป็น
นี่แหละ ถ้าแบรนด์เนมถ้าแบบว่าเล่นเป็นเวลาผ่านไปก็จะแบบว่า up ราคาได้ สามารถขายได้ด้วย